วิธีการ ติดกันสึก เนอะปะ เห็นมือสมัครเล่นก็ติดกันจังไงกันสึกเนี่ย เทคนิคการติดกันสึกนะกันสึกนี่ก็บอกหลายรอบแล้วว่าต้องใช้ ยางแท้ๆไม่ใช่ใช้โฟมอย่าไปหลงกับดอกไอ้ดอกลายเส้นเนี่ย มันดูได้ง่ายหมดแหละแต่มือใหม่ชอบใช้โฟมติดเพราะ หลักการมันคือมันง่าย หลักการคือมันง่าย ทีนี้ กาวก็ใช้กาว อเมริกา แล้วแต่นะเอาคนที่ตามบางหลายคนไม่ตามก็แล้วแต่แต่บางให้ความรู้ว่าเวลาตัดติดกันสึกอะเทคนิคอะ เราเห็นมือเห็นเด็กหัดทำกันเยอะนะ คนที่เขาไม่รู้เขาหัดทำกันอะ วิธีติดกันสึกก็คือทากาวให้ท่าให้เท่ากันก่อนเนี่ย ทา ถามว่าติดกันสึกเนี่ยมันช่วยอะไร แล้วแต่คน ถ้ารองเท้าที่มันเก่ามากๆแล้วก็ติดไว้กันลื่นแต่ถ้ารองเท้าที่มัน บางคนไม่อยากให้ พื้นมันพังก็ติดไว้แต่ก็บอกว่าพอติดกันสึกแล้วพื้นพังไม่มีหรอก พื้นมันจะพังได้ไงแค่กาวติดแต่เพียงแต่คุณต้องใช้กาวให้ดีไม่ใช่ไปใช้กาวร้อนหรือไปใช้กาวโพลิเมอร์กาวโพลิเมอร์กับกาวขาว ที่เขาขายกันทั่วไปเนี่ยกาวโพลิเมอร์แต่ถ้ากาวเหลืองเนี่ย คนไม่ค่อยชอบใช้กันเพราะอะไร มันเห็นรอยกาวเห็นคราบกาวสีเหลืองจริงๆอะกาวเหลืองเป็นกาวที่ดีแล้ว เพราะเป็นกาวยางที่ไม่ทำร้ายกับผิวหนังไม่ทำร้ายกับ ผ้าไม่ทำร้ายหนังไม่ทำร้าย สีไม่ทำอะไรอ่ะ คือมันติดอย่างเดียวแต่ว่าปัญหาของมันคือมันเป็นสีเหลืองและพวกมือใหม่ที่แบบว่า ไม่ใช่มืออาชีพอ่ะก็จะมองว่าเป็นสีเหลืองมันติด ไอ้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยอาศัยกาวขาวว่ามันไม่มีสีไงจริงๆอ่ะ กาวเวลามันติดอ่ะไม่ว่าจะเป็นสีอะไรแหละ เรามี น้ำยาเช็ดออกล้างออกหรือถูออกได้โดยที่ ไม่จำเป็นต้องให้มันเปิด แต่กาวขาวอ่ะ ในความคิดของบางอ่ะ มันเป็นกาวผสมกาวร้อนคือกาวโพลิเมอร์เนอะปะคำว่ากาวโพลิเมอร์คือมันติดเร็ว กรอบปั๊บติดปุ๊บเลยแหละ แต่นั่นแหละปัญหาของมันคือ บางทีทำให้ผ้าถลอกถ้าติดหนังก็ทำให้หนังหลุด คือมันเป็นกาวที่ แรงอ่ะ แต่ถ้ากาวพวกเนี้ยใช้เวลากาวยางใช้เวลาและเทคนิคเวลาติดนะ คือไม่ต้องไปกรีดให้มันเป็นชิ้น เพราะว่ามันมาพอดีมันอยู่แล้วเราติดก็คือเราวางลงไปเลยเราวางแม่นๆแล้วเราวางแล้วเราก็กรีดทีหลังเห็นไหม เนี่ยเราวางไปเลย เนี่ยอย่างเงี้ยไม่พลาดแน่อย่างเงี้ยไม่พลาดแน่เห็นไหม เนี่ย แต่ปัญหาของคนที่ไม่เซียนก็คือ ถ้าวางอย่างนี้ไอ้ช่องนี้ไม่ได้ผ่าไงช่องนี้ผ่าทีหลังได้เพราะเรารู้ mark อยู่นะวะเนี่ย มืออาชีพก็ติดกันสึก ก็ติดในแผ่นเดียวเลยแล้วมันไม่พลาดแน่นอน นะวะเนี่ย เพราะเขาทำมาเพื่อคู่หนึ่งพอดีเห็นไหมเนี่ยมันไม่พลาดแน่นอน อันนี้เอามาเป็นความรู้นะ เนี่ย เห็นคนก็ทำกันให้มันยุ่งยากนะมีการไปตัดก่อนถ้าตัดก่อนนี่พลาดคือพลาดเลยนะอย่างเงี้ยไม่พลาดแน่นอนโอเคนะรู้เรื่องแล้วก็ตัดกรีด แต่ง